เอาละเราปั่นเสร็จนะครับผมนะ มา ปึ๊บเนี่ยว้ามาแล้วเห็นไหมเนี่ยวิ่งเข้าแมนอย่างเงี้ย ไปข้างหลังเนี่ยกดใช้เลย1 2 3เนี่ยเงี้ย <laughs> โอ้โหว้ามาไม่ไกลนะโอ้โหว้ามาแม่งอยู่กับฆาตกรเลย โอเคครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับและเราอยู่ในแบบ Violence District กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวอุปกรณ์ที่หลายคนเขาแบบ ไม่ค่อยเอาไปใช้นะมันเป็นอุปกรณ์ที่ดูเท่มากนะแต่ว่า เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่คนเขาไม่ค่อยเอาไปใช้นะคุณผู้ชม อุปกรณ์นั้นเนี่ยก็คืออุปกรณ์อันนี้นั่นเองนะครับประตูวาร์ปนะครับคุณผู้ชมสามารถวาร์ปไปที่ใดก็ได้บน map นะครับ คือตอนอ่านเนี่ยเหมือนดูเท่มากนะครับแต่ตอนใช้จะเป็นไงเดี๋ยวผมจะไม่ spoil นะครับผมรู้แล้วว่าเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่า มันจะแบบเป็นยังไงนะคือผมรู้แล้วนะว่าเป็นไงแต่ผมจะไม่บอกคุณผู้ชมนะครับผมใบ้ให้แค่ว่า คุณผู้ชมลองอ่านคำพูดที่มันเขียนดีๆนะครับเมื่อใช้คุณจะเปลี่ยน port ตับ port รับสัญญาณ <laughs> ผมมั่วอ่านมั่วหมดแล้ว port รับสัญญาณคาถาเป็นเวลา3วินาทีและจะ teleport ไปยังสถานที่ใดก็ได้บนแผนที่ อ่านแค่2บรรทัดสุดท้ายนะครับ teleport ไปยังสถานที่ใดก็ได้บนแผนที่คุณผู้ชม ความหมายมันค่อนข้างแบบ พูดได้หลายแบบนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะคุณผู้ชม อ่ะโอเคคุณผู้ชมตอนนี้ได้ห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> น่าจะตาสุดท้ายแล้วเสียงผมเริ่มแหบแล้วครับไม่ไหวละ <laughs> ช่วงนี้อัดคลิปบ่อยมากนะคุณผู้ชมกลัวไม่มีให้คุณผู้ชมดูนั่นแหละอ่ะด่านกระท่อมอุ้ยได้ด่านนี้ดีเลย นานๆที่จะสุ่มออกด่านนี้นะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวไปดูกันว่าอุปกรณ์วาร์ปที่เขาไม่ใช้กันเนี่ย <laughs> ทำไมเขาถึงไม่ใช้กันนะครับ อ่ะผมจะเริ่มบอกเลยนะครับอุปกรณ์วาร์ปนะครับใช้ได้เรื่อยๆนะคุณผู้ชมแต่ว่ามี cooldown เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้ากดวาร์ปไปแล้วนะครับ ฆาตกรสามารถตามไปได้นะครับถ้าเข้าช่องตรงวงวาร์ปนะครับแล้วก็เพื่อนเราสามารถตามวงวาร์ปเราไปได้นะครับก่อนที่วงวาร์ปมันจะหายไปนะประมาณสัก3วิมันจะหายนะครับ ก็พอเรากดใช้เลยมันจะยังไม่วาร์ปนะครับและก็การวาร์ปเป็นการสุ่มนะครับ ไม่สามารถเลือกตำแหน่งที่จะวาร์ปได้อย่างที่ผมบอกให้อ่านข้อมูลดีๆนะครับ วาร์ปไปยัง ที่ไหนก็ได้บน map นะครับที่ไหนก็ได้ก็คือแบบ ที่ไหนก็ได้จริงๆในแบบนี้แต่ว่าเราไม่สามารถเลือกได้นั่นเองนะครับเขาเขียนไม่ครบนะครับผมนะ คือผมลองเอาไปใช้รอบแรกเนี่ยก็คือวาร์ปไปหาฆาตกรนะครับ <laughs> อุตส่าห์วิ่งฉีกไปแล้วว่าวาร์ปลากผมแบบวาร์ปกลับไปหาฆาตกรผมนี่แบบพอเลย <laughs> ทำคลิปแล้วพอเลย ก็จริงๆมันก็มีประโยชน์อยู่นะครับแต่ว่า ประโยชน์มันเอาไว้แบบสำหรับสายเนียนมากกว่านะคุณผู้ชม คือวาร์ปไปในที่ไกลๆอ่ะถ้าโชคดีอ่ะนะ ก็เดี๋ยวปั่นเครื่องนี้เสร็จผมจะใช้ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะ สามารถใช้อยู่ขณะจูก็ได้นะสมมุติแบบ จูอยู่ไม่มีที่จูอย่างเงี้ยแล้วก็แบบสามารถฆาตกรแบบไม่ได้ตามติดหลังนะแบบสามารถหลบตามหลืบตามขอบอะไรอย่างงี้ได้แบบลับตาฆาตกรแล้วก็กดก็ได้นะครับ เพราะมันมีเวลาโอ้เป็นอัศวินนะครับเมื่อกี้เดินสวนผมไปเลยนะคุณผู้ชม คือ เดี๋ยวรอจังหวะผมจะกดใช้ให้ดูดีกว่า <laughs> เดี๋ยวใช้ตอนนี้มันจะเปลืองไปหน่อยนะครับแล้วกลัวมันจะวาร์ปกลับไปทางฆาตกรด้วยไม่ใช่อะไร <laughs> มันมีความเสี่ยงนะครับชิ้นเนี้ยอุปกรณ์ชิ้นเนี้ยคุณผู้ชมจะใช้ก็คิดดีๆนะครับ อย่ากดใช้บ่อยเกินไปล่ะคุณผู้ชมมันไม่ใช่ทุกรอบที่จะโชคดีนะครับผมขอเตือนไว้เลยนะครับ ก็ใช้ในยามจำเป็นนะกันคุณผู้ชม ผมก็ขอปั่นไปก่อนละกันนะครับ ปั่นไฟไวนะครับที่ผมเอามานะ perk ตกจากที่สูงก็ วิ่งไวด้วยนะครับแต่ว่าต้องมี delay ปกติก่อนฆาตกรมา อ้าวฆาตกรปล่อยเหรอวะ ยังไง มันปล่อยไหม อ้าวเฮ้ยยังไงเนี่ย มันปล่อยหรือมันไม่ปล่อย หรือมันยังไง เฮ้ยมันใช้ skill อยู่นะ ยังไงวะนะ มันไปดีลอะไรกับเพื่อนเราแล้ววะผมขอไปที่อื่นก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวจะใช้ให้ดู <laughs> ดันเจอฆาตกรใจดีนะครับเอาเครื่องนี้ปั่นเสร็จแล้วเหรอ ฆาตกรสามารถวาร์ปตามได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะในจังหวะที่แบบ มันลุ้นจริงๆนะมันต้องใช้ตรงจังหวะแบบลุ้นระทึกมันถึงจะน่าสนใจไออุปกรณ์ชิ้นนี้คุณผู้ชม กฎการใช้ก่อนที่บอกไปว่า อย่าใช้ต่อหน้าเพราะว่าถ้าใช้ต่อหน้าปุ๊บมันจะมี วงสีขาวที่วาร์ป ที่แบบส่งเราวาร์ปไปอะฆาตกรถ้ามันอยู่ใกล้ๆมันเดินตามไปแล้วมันก็วาร์ปตามเราไปด้วยติดหลังเลยนะคุณผู้ชม <laughs> จะใช้ก็ใช้ในที่ลับตานะครับมันมีระยะเวลาหาอยู่นะประมาณสัก 3-4 วิอะคุณผู้ชม ก็ตอนใช้ก็ระมัดระวังกันหน่อยนะครับ อ๋อมันไม่ได้ปล่อยนี่เพื่อเราโดนตีแล้วนะครับ เป็นอัศวินด้วยเขาพิมพ์แชทอะไรกันเอ่ย มันไส้เอาเฮ้ยมันทะเลาะกันเหรอวะ <laughs> ผมไม่เกี่ยวนะ เฮ้ยเหลือเครื่องเดียวแล้วเหรอผมไม่ต้องปั่นแล้วดิอย่างเงี้ย สบายใจจังเลย อ้าวสวัสดีจ้าเฮ้ยถือปืนเลยเหรอวะหรือดาบวะอ๋อปืน เอาเรื่องจัดๆเพื่อเรานอนมาแล้วนะครับ เฮ้ยโดนแขวนแล้วว่ะนี่ไงมันไม่ได้ปล่อยนึกว่าปล่อยไอ้นี่ไปปากดีหาเรื่องเขาหรือเปล่าเขาเลยจัดการนะครับ เอาละเราปั่นเสร็จนะครับผมนะ มา ปึ๊บเนี่ย warp มาแล้วเห็นไหมโอ้โห warp มาข้างนอกจะเลยละมันตามมาปะวะ ไม่ตามนะครับเห็นว่าวง warp เมื่อกี้มีเสียงเหมือนเลื่อนหินอ่อนนะคุณผู้ชมวืบปิดไปนะครับ ก็มี cooldown มาเห็นไหม cooldown ก็รอสักแป๊บ <laughs> กู warp หนีก่อนละแต่มันเหมือน warp มาไม่ไกลมากนะคุณผู้ชมดูดิ ไม่ห่างจากเดิมเท่าไหร่เลยเฮ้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 ยฆาตกรเหมือนจะมีเป้าหมายนะ เอาเลยเอาเลยเอาเลย เราสนับสนุนจัดการคนปากดีซะไอ้พวกทำสังคมเกมเสียนะครับต้องจัดการ เอาล่ะผมเปิดประตูแบบไม่กลัวฆาตกรนะพูดตรงๆ ถ้ามันมาใกล้ๆผมก็ไปเลย เฮ้ยเปิด 100% แล้วเห็นไหมเกมนี้ บอกแล้ว 95% เปิดประตูแล้วออกเลย ไหน 95% ไหม อาจจะไม่ออกเลยแต่อาจจะซ่าหน้าประตูนะครับแต่น้อยคนมากที่จะวกกลับไปช่วยเพื่อนนะครับเหมือนเพื่อนเราจะล้มนะครับแต่นั่นมันเหมือนจะซ่าปากดีใส่เขาหรือเปล่า ไปหมั่นไส้อะไรไม่รู้แชทข้างบนน่ะก็เคลียร์กันเองนะผมไม่เกี่ยวผมมารีวิวอันนี้เฮ้ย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  โอ้ย เนี่ยถ้าจะใช้ก็ใช้ในที่ลับตานะครับ เนี่ยวิ่งเข้าแมสอย่างเงี้ย ไปข้างหลังเนี่ยกดใช้เลย1 2 3เนี่ยเงี้ย <laughs> โอ้โห warp มาไม่ไกลนะโอ้โห warp มาแม่งอยู่กับฆาตกรเลย บอกแล้วการจะใช้มีความเสี่ยงนะครับ ไอ้นี่สรุปมันจะปล่อยหรือมันไม่ได้ปล่อยใช่ไหม ผมเปไม้ไม่สนใจใครแล้วกันนะ นี่ไงเอาไป 1,000 ผมรออุปกรณ์ว้าผมอยู่ เอ้ยเอ้ย รอบนี้ขอว้าไปแบบ ประตูได้ไหม ไปละ อุ้ยว้าไปไหนวะเฮ้ยว้าไปตรงประตูว้าไปตรงประตูโอ้โหดีโชคดีนะเนี่ย เฮ้ยไม่ออกกันเหรอเอ็นเกมจะหมดหลอดแล้วเนี่ย ไอ้นี่เจอ 5% ที่เหลือว่ะแต่ว่ามีคนเปิด 100% ไปก่อนเสียดายมาก เวลามันเร่งเกินนะครับ โอเคออกไปแล้วหนึ่ง ก็จะออกกันได้นะคิดว่า โอ้โหโชคดีจัดเลยผมเฮ้ยออกก่อนละ เขาออกกันหมดแล้วเนี่ยเกือบไม่ทันนะน่ะ <laughs> ร้อนไหมร้อนไหมด่ากันไหมด่ากันไหม โอ้โห อะไรกันวะน่ะ ผมไม่เกี่ยวนะ <laughs> ก็มานี้นะครับสำหรับอุปกรณ์รีวิววาร์ปคุณผู้ชมน่าจะเห็นข้อดีข้อเสียแล้วใช่ไหม มันจะดีถ้าวาร์ปไปตรงประตูแบบเมื่อกี้แต่บางทีก็วาร์ปกลับไปหาฆาตกรได้แล้ว การวาร์ปนี่ก็ไม่ได้ไกลอะไรมากนะก็อยู่บริเวณแถวๆนั้นแหละ ก็ลองเอาไปใช้ดูมันอาจจะมีประโยชน์ในบางช่วงนะคุณผู้ชมแล้วแต่คุณผู้ชม <laughs> มันเป็นแบบสุ่มคาดเดาไม่ได้นะครับก็ถ้าใครชอบนะครับอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้บ่อยๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับกด Super Thanks ให้กันด้วยก็ได้นะคุณผู้ชม <laughs> ขอบคุณมากเลยนะครับก็ไม่ต้องบังคับอะไรกันนะครับยังไงก็ได้คุณผู้ชมก็วันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับขอไปพักก่อนนะคุณผู้ชมเสียงแหบหมดละบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ